สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอสื่อการสอนนะครับ ในรายวิชาดนตรีศิลปะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือที่เราเรียกว่าชั้นป .1 นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ กับในคลิปนี้นะครับ ก็พบกับครูปอนครู panupong Pond สงัดซึ่งรับหน้าที่ในคลิปนี้สอนวิชาศิลปะนะครับ ในหน่วยที่ 1 เรื่องของพื้นฐานงานศิลป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะเรียนในเนื้อหาเรื่องอะไรนะครับ ในเรื่องที่เราจะเรียนนะครับ นั่นคือเรื่องของรูปร่างและรูปทรงนะครับ เรื่องของรูปร่างนะครับ รูปร่าง ของสิ่งของต่างๆที่ อยู่รอบๆตัวเรานะครับ จะแบ่งออกเป็นอยู่2ประเภทนะครับ เริ่มจากประเภทที่ 1 นั่นคือรูปร่างอิสระ รูปร่างอิสระเราจะพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ เพราะว่าเป็นรูปร่างที่เกิดจากธรรมชาติ แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ ก็จะเกิดจากธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่น คนสัตว์ พืช ก้อนหิน น้ำอะไรพวกนี้นะครับ หยดน้ำนะครับ ก็ยัง เหมือนตัวอย่างที่นักเรียนได้เห็นในคลิปวิดีโอที่มีรูปภาพ4รูปภาพ รูปภาพแรกจะเป็นรูปภาพ ฝรั่ง นะครับ ฝรั่งที่เป็นผลไม้นะครับ ไม่ใช่คนนะครับ วิธีการวาดรูปร่างของฝรั่งง่ายๆเลยเป็นพื้นฐาน ก็แค่ร่างให้เป็นวงกลม นะครับ แล้วก็มีปลายจุกแค่นั้นเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปลงรายละเอียดว่าต้องมีนูนเว้าตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือพื้นฐานของศิลปะนะครับ หรือ รูปภาพผีเสื้อนะครับ เราเห็นในตัวอย่างนี้เป็นการวาดรูปร่างแบบ ง่ายมากๆนะครับ เหมือนเอาผีเสื้อจับวางไว้บนกระดาษแล้วก็วาดตามปีกผีเสื้อไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ วาดง่ายๆ หรือเป็นใบไม้กับพริกนะครับ ที่เรียนเห็นอย่างเงี้ยตัวอย่างนี้ง่ายมากนะครับฉะนั้นรูปร่างที่เราจะต้องวาดใน หัวข้อของรูปร่างอิสระนะครับ เป็นการวาดคล้ายๆเอามาทาบ แล้วเอาดินสอ เขียนตามรูปร่าง นะครับ ก็เป็นการวาดที่ง่ายขึ้นนะครับ 2นะครับ รูปร่างเรขาคณิตนะครับ ซึ่งเป็นรูปร่างที่คนเนี่ยได้คิดนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อให้มีโครงสร้างที่แน่นอน แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเรียกกำหนดชื่อเรียกได้ด้วย อย่างเช่น รูปร่างวงกลม รูปร่าง สี่เหลี่ยม รูปร่างสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ ดูอย่างตัวอย่าง 4 รูปภาพ รูปภาพแรก รูปบอลนะครับ เปรียบเสมือนรูปร่างวงกลม นะครับ ถ้าครูยกตัวอย่าง อย่างเช่น รูปร่างสี่เหลี่ยม อะไรที่เป็น สิ่งของเครื่องใช้บ้านเราเนี่ยครับ อะไรที่เหมือนรูปร่างสี่เหลี่ยมบ้างลองยกตัวอย่าง บางคนบอกตู้เย็นนะครับ บางคนบอก ทีวีหรือโทรทัศน์ บางคนบอกโทรศัพท์ ใช่ครับ มีรูปร่างที่คล้ายกับรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็ใช้ธนบัตรหรือตังนะครับ เป็นตัวอย่างที่ เหมือนกับรูปร่างสี่เหลี่ยม ก็อย่างเช่นรูปร่างหกเหลี่ยม หรือรูปร่างสามเหลี่ยมก็เหมือนในรูปภาพ ตัวอย่างนะครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ถามนักเรียนนะครับใน รูปภาพด้านบนสุด เขาเขียนว่าภาพในข้อใดมีรูปร่าง นะครับเหมือนกัน นะครับ มีรูปร่างเหมือนกัน ข้อ 1 เหมือนกับข้อ 2 ไหม ข้อ 2 เหมือนกับข้อ 3 ไหม ข้อ 4 เหมือนกับข้ออะไรบ้างนะครับ ใน 4 ข้อนี้ มี 2 ข้อที่มีรูปร่างเหมือนกันนั่นก็คือข้อที่ 2 กับข้อที่ 4 พอข้อที่ 2 เป็นรูปร่าง วงกลม ใช่ครับ เป็นวงกลมนะครับ รูปที่ 4 เป็นรูปร่าง วงกลมเช่นเดียวกันนะครับ รูปที่ 1 กับรูปที่ 3 เนี่ย เป็นรูปร่างที่แตกต่างจากรูปที่ 2 กับรูปที่ 4 นะครับ ส่วนข้อต่อไปข้อด้านล่าง เขาถามว่าผลไม้ชนิดใดมีรูปร่างเลขาคณิต นะครับ รูปร่างเลขาคณิต ข้อกอไก่ใช่ไหม อาจจะ ไม่ใช่นะครับ ข้อขอไข่ใช่ไหม ไม่แน่ใจ ข้อควายถูกไหม นะครับ ข้อที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะครับ ทรงกลม นะครับ หรือรูปร่างเลขาคณิต ทรง วงรีนะครับ ก็จะเป็นรูปขอไข่ซะมากกว่านะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ดังนั้น รูปร่าง ที่ได้เรียนไปก่อนในคลิปนี้ ในคลิปต่อไปอาจจะได้เรียนเรื่องของรูปทรงนะครับ รูปร่าง ก็จะเป็นการวาดนะครับ ลงไปในใบงานที่ครูให้ไป สองสิ่งของที่อยู่ในบ้านเราหรือสิ่งของที่เราชอบนะครับ ให้นำมาวาดเป็นรูปร่างง่ายๆ นะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง นักเรียนอาจจะชอบ แอปเปิลนะครับ รูปแรกแอปเปิล ก็วาดแค่รูปร่างแอปเปิลง่ายๆนะครับ หรือใบไม้ก็วาดรูปร่างใบไม้ง่ายๆ ใครอยากวาดยากกว่านี้อย่างเช่น กวาง เห็นไหมครับ กวาง วาดง่ายๆเลย ไม่ต้องมีลูกตา ไม่ต้องมีลายขน วาดรูปร่างกวางง่ายๆเลยนะครับ สิ่งของที่นักเรียนชื่นชอบหรือที่มีอยู่ในบ้านเอามาวาดลงไปใน ใบงานนี้นะครับ ส่วน รูปร่าง อีกหนึ่งใบงานนะครับครูจะมีตัวอย่างมารูปภาพแรกเป็นรูปร่างวงกลม นะครับ รูปร่างวงกลมนี้ เหมือนนะครับเหมือนสิ่งของใดบ้างที่เราเห็นกันในรอบตัวเราครูยกตัวอย่างมาเป็นลูกบอล นักเรียนก็วาดลูกบอลแล้วก็ระบายสีด้วยนะครับให้เหมือนลูกบอลเลยลงไปในช่องว่าง ของข้อวงกลมนะครับรูปร่างวงกลม สามเหลี่ยมล่ะ อะไรที่เหมือนรูปร่างสามเหลี่ยม ลองนึกสินะครับอาจจะเป็นป้ายจราจรอาจจะเป็นอะไร บัตรชื่ออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับลองไปหาดูมานะครับสี่เหลี่ยมอะไรที่เหมือนรูปร่างสี่เหลี่ยมบางคน บอกว่าเป็นโทรทัศน์เป็นโทรศัพท์เป็นโต๊ะก็วาดรูปโต๊ะลงไประบายสีโต๊ะให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทรงวงรีนะครับรูปร่างวงรีนะครับเป็นยังไงเอ่ย ในรูปก็มีนะครับเป็นไข่ไก่ก็วาดไข่ไก่และระบายสีด้วยนะครับ ก็คงไม่ยากนะครับ ฉะนั้นฝากนักเรียนนะครับถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็ทำใบงานให้ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ วิธีการสอน วิชาศิลปะก็จบไปเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย